สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนมาพ้อกันกับบ่าวอำนาจอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาก้อยเนื้อพี่น้อง ก้อยแบบบ่ใส่เลือดพี่น้อง ปั่นจักรยานไปซื้อเนื้อเมื่อวานนี่ หลังจากเลิกงานอากาศก็เย็นเย็น ร้านไทยในไต้หวันพี่น้องเขาเจ้าขายเนื้อ ตับบ่มี มีแต่ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้ว ล้างเรียบร้อยทำความสะอาดมื้อนี้สิเฮ็ดแบบ บ่ใส่เลือดลองเบิ่งพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บรรยากาศดี อยู่ไต้หวันบรรยากาศดีมื้อนี้ บ่มีฝนบ่ค่อยหนาวปานใดมื้อนี้ พอดีพอดีมื้อนี้อากาศ มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์พี่น้องหยุด หยุดทุกวันอาทิตย์ มาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่า เฉพาะวันอาทิตย์พี่น้อง บ่ค่อยมีเวลาปานใดบ่าวอำนาจก็ได้ ทำงานหลายทาง จักสิเฮ็ดทางใดแหน่ บางคนก็ถามหาว่าคือบ่ค่อยเห็นลงคลิป มันบ่ค่อยว่าง งานก็หลายพี่น้อง ผมเฮ็ดงานควบคู่ไปนำ ใส่ดีขมๆพี่น้อง ลองเบิ่ง แซ่บๆโลดมื้อนี้ โอ้เนื้อนิ่มดี งัวไต้หวัน งัวน้อยบ่เนื้อนิ่มๆแนวนี้ กินแต่ใส่ ลาบเลือด ลาบเลือดกินหลายรอบแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดกินแนวนี้ลองเบิ่ง สูตรแบบบ่ใส่เลือดลองเบิ่ง แซ่บบ่ เห็นในคลิปคือเป็นตาแซ่บแท้ซั้นดอก บ่าวอำนาจก็สิลองเบิ่งเนื้อแล้วเราก็มาหั่น ใบบักนาวพี่น้อง ใบบักนาว พริก กระเทียม ใส่ใบบักนาวหอมๆ ก้อยเนื้อแบบบ่ใส่เลือด สูตรบ่าวอำนาจ กระเทียมสามหัว อากาศลมว่อยๆพี่น้องเอ้ย เสียงนกฮ้อง ตามด้วยต้นหอมพี่น้อง ต้นหอมก็อีกต้นใหญ่เนี่ยต้นหอมไต้หวัน ต้นใหญ่บ่คือของไทยปานใด แต่ว่าก็หอม มื้อนี้ใส่ดีขวด ดีพวงบ่มีพี่น้อง ไปบ่ทันเขาเจ้า ดีพวงเบิดก่อน ปั่นจักรยานไปซื้อเนื้อเป็น 14 กิโลพี่น้องเอ้ย อยากกินก้อยเนื้อมาครับ อ่ะพี่น้อง บัดนี้ได้ที่แล้วใส่ผักลงไปบัดนี้ อันนี้ใส่เกลือ เกลือนี่สิเฮ็ดให้เนื้อนี่มันแน่น มันกรอบ ใส่เกลือ เฮาต้องใส่พอประมาณ บ่ต้องใส่หลาย ตามด้วยข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่ว ข้าวคั่วคั่วเอง ตามด้วยผงนัว นี่พอ พริกป่นใส่ลงไป โอ้ ลมเลยเนาะ เห็นกว่าตาครับ ใส่เบิดเลย พอ ใส่ดีพี่น้อง ดีขวด ดีพวงบ่มี ไปบ่ทันเขาเจ้า ดีพวงเบิด ใส่ดีขวดก็แซ่บคือกัน ของไทย ของไทย ส่งมาแต่ไทย มักขมพี่น้อง สูตรนี้สูตรบ่ต้องใส่เลือดพี่น้อง ส่งมาแต่ไทย 60 บาท มาฮอดไต้หวัน ตามด้วยสะระแหน่ สะระแหน่เด็ดลงไป สะระแหน่บ่ต้องหั่น ฉีกไปเลย คนพี่น้องบัดนี้ โอ้ หอมครับพี่น้อง หอมบักถั่ว โอ้ แมงวัน ฝูงบินต่ำ หอมข้าวคั่ว โอ้ ข้าวคั่วใส่เบิดซะเดียวคือหอมแท้ บ่จ่งไว้ดอก ใส่ลงไป เฮ็ดง่ายๆ อีสานบ้านเฮา โอ้ ซื้อเนื้อ 200 คือได้หลายครับ ขาดแต่ตับ สุดยอด พี่น้อง บัดนี้มากินข้าวนำกันบัดนี้ ก็เห็นเสียใส่ก่อนบัดนี้ หลังจากที่ก้อยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เทใส่จานพี่น้องโอ้หลายครับ เนี่ย200ได้หลายครับพี่น้องเอ้ย กินบ่เบิดดอกพี่น้องหลายครับ มามาพี่น้องมา กินข้าวนำกันมาเถอะนะ ต้นหอมพี่น้อง ไอ้แก่ข้าวกันพี่น้อง ยาดีกินข้าวแซ่บ เนื้อนุ่มพี่น้อง ขมอำลำ กันลูกโดดใช่ไหมน้อง เนื้อนุ่มดี เนื้องัวหน่อยมั้ง เนื้อบ่เหนียว เนื้อนี่สิหอมดีพี่น้อง เนื้องัวไต้หวันนี่หอม แซ่บคัก สมกับอยากคัก แดดส่องหน้าพอดี นั่งกินใต้ร่มไม้ ร่มดี เย็นช่วยๆเลย โอ้เสียงนกเขา เสียงนกเขาขัน มันขาวเหมือนกันด้วย
โอ้โหแต่จะแซ่บเนาะ
ฮะ ครับ
อืม
ก้อยเนี่ยก้อยเนี่ย
เอารถ เออ ไปไงมาไงมันเหมาะ
ไอ้ไส้ก็เจ้าไอ้ไส้ก็เจ้ายางมาเล่น
อย่างนี้นะ อ๋อ
มื้อนี้บรรยากาศดีพร้อมบ่ค่อยเย็นพี่น้องมื้อนี้ ไต้หวันอุณหภูมิมื้อนี้พอดีเลยมื้อนี้ บางมื้อนี้อากาศเย็นอาบน้ำก็บ่ได้ อาบน้ำอุ่นเอา โอ้แซ่บครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ อิ่มแล้ว แซ่บคัก แซ่บคักแซ่บแน่ ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่กดติดตามช่องบ่าวอำนาจ Official เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังปรารถนาในดังใจคิดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม